โอ้สีกาแล็กซี่ นี่นะคะวันนี้เรามีสองกล่องกันเลยถ้าอย่างไรเราจะมาแกะกล่องที่หนึ่งกันก่อน เรามาล้วงกันทีละตัวนะคะหนึ่งสองสามโอ้ โอ้อันนี้เป็นปลาวาฬ ไม่ใช่ปลาฉลาม ฉันคือปลาฉลามล่ะอืมอืมน่ารักไหมฉันตัวสีฟ้าเลยหูนุ่มสโลมากเลยมีกลิ่นไหมอ่ะ โอ้มีกลิ่นหอมๆด้วยได้ปลาฉลามมาหนึ่งตัว จ้า โอ้ โอ้ยเขาอยากได้ตัวนี้ดูนี่อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะของว้าวเหรอ หุยกู๊ดไนท์นางเงือกนางเงือกน้อยอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นล่างว้าย <laughs> อลิสอลิสลูกเจ็บไหม ชั้นบนอยู่ชั้นล่างเครื่องน้อยอีกแล้วเหรอพี่ฟ้าโอ้สโลว์มากอุ้ยอยากได้อันนี้มากเลยอ่ะ อยากได้อยากได้อยากได้ นุ่ม slow แบบสุดๆเลยชิ้นต่อไปกันเลยสามโอ้โหโดนัท อุ้ยโดนัทของอีลิกเหรออุ้ยดูสิโดนัทแพนด้าหรือเปล่า slow มากเลยอันนี้ยังไม่ได้แกะออกจากแพ็กเกจนะคะ เคยตัดแพ็กเกจแล้วอ่ะมันมันไม่สวยเลยพอตัดแล้วตัดทิ้งไปก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะอยู่แบบนี้ขอไม่ตัดแล้วกันเนาะโอ้ยน่ารักมากเลย อันต่อไป อ้าวอันนี้อะไรคะ โอ้อันนี้น่ารักมากเลยเป็นสกุชชี่แท็กอีกแล้วนะอุ้ยน่ารักก็ชอบมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอะไรกินอยู่ในนี้ด้วย เงาเงาเงาโอ้ยน่ากินอ่ะดูสิบีบ อ๋อ ถุงเละหมดแล้วเจ๊ มันจะเป็นเหมือนซุปเห็ดซุปอะไรอยู่ในเนี้ย <laughs> น่ารักอะ นุ่มอะ slow มากอะ slow ไม่ขึ้นเลยอันเนี้ยโอ้ อันต่อไป น่ารักอะโอ้โอ้ ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร หมดแล้วนะจ๊ะ หมดแล้วนะคะได้หมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า เรามาดูดอกไม้กันดีกว่าดอกไม้ดอกไม้ดูนะขอวอนจากฟ้าช่วยส่งเธอมา โอ้อย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนโอ้ เธอใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร โอ้โห my god my god โอ้โห ใหญ่บิสบึ้มมากๆ คือเขาทำแพ็กเกจน่ารักเนอะน่ารักอะนี่ น่ารักมากเลย เรามาแกะกล่องที่สองกันเลยตื่นเต้นเหมือนกันไหมคะหนึ่งสองสาม โอ้ สีกาแล็กซี่ คิบุคิบุสีกาแล็กซี่ อยากได้อันนี้มาก อันนี้ไม่มีเลยอ่ะ พี่พายยังเก็บสะสมอยู่นะ คนอื่นเขาเลิกเก็บกันไปหมดแล้ว แต่เจ๊ก็เสียดายอ่ะ มันแพงมากอ่ะ จะไปไหนได้ อุ้ยดูดิ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ โอ้โอ้ ดูดิ เฮ้ย ยืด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  slow มากอืมหอมด้วย แล้วถ้าน้องๆคนไหนนะอยากเห็นนะ Papapha เอาสกุชชี่แบบเป็นหมวดหมวดหมวดอะนะ อย่างเช่นผลไม้ ตุ๊กตา โดนัทอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ ว่าเราจะมาทำสกุชชี่อะไรดีที่ Papapha มีทั้งหมดเกือบสี่ร้อยชิ้นแล้วตอนเนี้ยเราจะเอามาทำอะไรดี เพราะว่าเป็นสีอะเราเคยทำแล้วถูกไหมเนี่ยสีกาแล็กซี่อย่างเงี้ยเราเคยทำแล้วอ๋อวันนี้ได้กี่อันเนี่ยทาดา อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ โดนัทยูนิคอร์น นี่ นี่ อันนี้บันนี่คาเฟ่นะ ดู โอ้โห อยากได้ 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 เฮ้ย เราน่าจะมาทำนี้บ้างนะ มันแบบเหมือนบีบวิปครีมตรงเนี้ยนิดนึงเนี่ยเห็นไหมสวยอะดูดิ ดูแบบว่าพาสเทลสุดๆเลย ดูผู้ดีผู้ดี เป็นโดนัท นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ มีเขาด้วยนะ น่ารักอ่ะ มาอันต่อไปค่ะ กดได้ยังอ่ะ เหลือโอ้โหเหลือหลายชิ้นทาดา หูเหมียว แมวหรือเสือคะ โอ้แมวหรือเสือคะอันนี้ ดูก่อนเลย เดี๋ยวนี้อ่ะสกุชชี่ tag เขาทำ slow หมดแล้วนะ ดูหน้า ดูหน้าแมวนิดนึง โอ้โห แมว slow มากค่ะ นี่ เดี๋ยวเจต้องไปเก็บเป็นคอลเลกชันนะคะ จะไปแขวนแขวนไว้ตรงนู้นเนาะ เป็นแบบพวกพวกเขาค่ะ แขวนเป็นสกุชชี่ tag เบ้าค่ะจะแขวนหมดเลยเนาะ เอาให้ล้นไปเลย มาอันต่อไปทาดา หู หูสกุชชี่ tag อันนี้ไม่เคยเห็น อ๋อ นี่ไงเขามี tag อะ มาก็ลองกับเค้ก อืม นี่แน่เจ๊พับปิ้วปิ้ว <laughs> ลองบีบดู โอ้ ดู โอ้ slow มาก ดูสิ แต่ว่า tag มันเป็นคาเฟ่ดีเอ็นแบบ อ๋อ นี่ใช่แหละ คาเฟ่ดีเอ็นแบบใหม่เหรอ เป็นถุงแบบนี้เหรอ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อืม เพราะว่าเขามีตัวเนี้ยมาให้ไง เนี่ย ตัวเนี้ย tag อันเนี้ยจำได้ เห็นปะ tag ของเขาเลย น่ารักเนาะ มาเหลือกี่ตัวคะ ให้เดา เดี๋ยวคลำคลำดูก่อน อีกตัวเดียวแหละทาดา โอ้หมีน้อย หมีน้อยถืออะไรอ่ะ ตกใจนึกว่าถือสกุชชี่ปราสาทสีกาแล็กซี่ ถือเค้กถือเค้กถือเค้กนี่แม่เหมือนไหมล่ะมองไกลๆแหมทำซะเหมือนเลยบีบเค้กกันเลยหมีน้อย นี่ฉันเอาสกุชชี่มาให้เธอเป็นเค้กกาแล็กซี่กินสิอ้ำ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  <laughs> กินสิไม่กินล่ะ แล้วมาดูกันเลยค่ะวันนี้เราได้กี่ตัวและอะไรบ้างนี่นะคะวันนี้เราได้สกุชชี่ทั้งหมดสิบชิ้นกันเลยนะคะน่ารักทุกตัวเลยน้องๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้าง น่ารักทุกตัวเลย ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆอยากให้ Papapha ทำอะไรอีกนะคะเกี่ยวกับสกุชชี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะแล้ววันนี้ค่ะ Papapha มีคำถามว่าวันนี้แกะกล่องสุ่มทั้งหมดสองกล่องนะคะพี่พาได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะใครรู้คำตอบแล้วคอมเมนต์ใต้ล่างกันเยอะๆนะคะอยากให้ทำเป็นคอลเลกชันอะไรสำหรับสกุชชี่สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันเนาะคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ปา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 ปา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 。